สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันอีกสักคลิปอีกสักเล็กน้อยนะ ในเรื่องของการพิจารณาพระแท้จากศิลปะเชิงช่าง ต่อจากคลิปเมื่อวาน อีกนิดนึงนะ พอดีว่าค้นเจอว่าสององค์นี้น่าจะมามีอะไรบางอย่างให้ดู นะครับน่าสนใจน่าสนใจ สององค์นี้ นี่เป็นพิมพ์นี่เป็นพระพิมพ์หลวงพ่อโต พระหลวงพ่อโต ของหลวงปู่ชูวัดนาคปรกฝั่งธน เทหล่อเมื่อราวๆปี2472เทหล่อ2472นะ มีเนื้อที่เป็นเนื้อสำริด กับดำหรือน้ำตาลเข้มๆก็มีนะแต่มีน้อยมากแล้วก็หลังเป็นยันนูน สององค์นี้เนี่ยสององค์นี้นี่เป็นหลังเป็นยันจมนะครับหลังเป็นยันจม ยันจม เป็นพิมพ์ประกบเดี๋ยวเรามาดูกันพิมพ์ประกบ แต่ว่าจะในเรื่อง ศิลปะเชิงช่างอ่ะนะต่อจากเมื่อวาน นะครับ เดี๋ยวก็ควบคู่ไปด้วยเรื่องธรรมชาติ ขององค์พระอีกนิดหน่อยในการเทหล่อ ขยายนิด พวกเรา เอานะให้ดูก่อนแล้วกันอ่ะ นี่นะครับยันจมนะยันจมมาดูผิวพระอ่ะเหลืองอมเขียวนะครับ เหลืองอมเขียวแห้งๆนะครับ ดำๆนี่คือคราบคาร์บอน แล้วก็จะมีเม็ดหูดเม็ดเนื้อเกินเม็ดหูดเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เป็นแบบนี้ เป็นอย่างนี้ธรรมชาติแบบนี้เห็นไหมครับ แห้งๆแต่ไม่กระด้างตานะพวกเรา ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วด้วยก็ได้นะก็จะดีนะ เนี่ยถ้าพระเก๊ถ้าถอดพิมพ์เนี่ย ร่องยันพวกนี้จะไม่ลึก จะตื้นๆเบลอๆเลยนะครับร่องยันจะไม่ได้ลึกแบบนี้ นะครับจะตื้นๆเบลอๆ นะครับอาจจะประกบพิมพ์ประกบพิมพ์ประกบเอามาดูขอบประกบ นะพวกเราเดี๋ยวดูรอยประกบนะ นี่นะครับเห็นรอยประกบไหม เดี๋ยวชี้นิดนึง เดี๋ยวชี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ครับมันจะเป็นรอยประกบตรงนี้นะ นี่รอยต่อช่อ เห็นรอยข้างนี้เห็นรอยชัดกว่า นี่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้ถูกตะไบไปอ่ะบางทีก็มองไม่เห็นนะ ส่อง เห็นไหมครับ คือตอนที่ประกบเนี่ย ก็จะเกิดเป็นร่องแบบเนี้ย เกิดเป็นร่องแบบนี้ แผ่นหน้าแผ่นหลังพอประกบกันบางทีก็ เป็นเพราะว่ามีการขยื่นประกบแล้วไม่ตรงนะพวกเราดูเห็นไหม ดูแผ่นหลังนะแผ่นหลังนะ แผ่นหลังแผ่นหลังนี้นะแผ่นหลังนะ อันนี้แผ่นหลังอันนี้เป็นแผ่นหลังนะครับ นี่เป็นแผ่นหลัง นี่เป็นร่องรอยต่อนะครับนี่เป็นแผ่นหน้า นะครับเดี๋ยวดูเราดูแผ่นหลังนะ ดูนะครับเห็นไหมเห็นไหม คือประกบแล้วไม่ได้ตรงกับแผ่นหน้าจะขยื่นขยื่นอ่ะ เนี่ยลักษณะพระแท้เป็นแบบนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็ขยื่นขยื่นหน่อยนะ ครับขยื่นขยื่นบางทีแผ่นหลังแผ่นหลังแผ่นหลังใหญ่กว่า นะครับดูจากข้างนี้เราจะรู้เลยว่าแผ่นหลังนี่ใหญ่กว่า ด้านนี้เนี่ย เพราะว่าขยื่นออกมา พอขยื่นออกมาก็ตรงนี้ก็เกิดเป็นหลุมร่องเป็นร่องรอยต่อ นะครับ มาดู กลับไปที่ศิลปะเชิงช่างพวกเรา คลิปนี้ทำสั้นๆนะครับ เดี๋ยวจะมีบางอย่างน่าสนใจ พวกเราดูศิลปะเชิงช่างถ้าดูคลิปที่แล้วเนี่ย เราจะเข้าใจละ เห็นไหมครับสังฆติเป็นสังฆตินะครับ ตรงซอกแขนเนี่ยตรงนี้เนี่ย พอดีว่ามีแค่สององค์นะ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับ ในแม่พิมพ์นะ ตรงซอกแขนซ้ายเนี่ย ซอกแขนซ้ายเนี่ยมีการปาดแต่งหุ่นเทียน นะครับ ตรงนี้มีการปาดแต่งหุ่นเทียนนะ ครับปาดแต่งพอปาดแต่งก็จะเป็นร่องเป็นรอยแต่งเนี่ยครั้งนี้ไม่มี นะครับเอาเดี๋ยวส่องดู ถูกข้างหรือเปล่า นี่เห็นไหมครับเห็นร่องเห็นเป็นร่องไหม เห็นไหมครับมีการปาดแต่งนะครับปาดแต่งดูข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้ก็มีนะเห็นไหม เป็นร่องเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าคือช่างเนี่ยก็ต้องการเจตนาน่าจะต้องการให้พิมพ์ตรงนี้ชัดเจนขึ้นนะ ก็แล้วแต่จินตนาการของช่างนะครับ นี่ดูแม่พิมพ์เรามาดูแม่พิมพ์เนี่ยดูสังคติเห็นไหมครับ สังคตินี่เป็นแท่งๆเลยเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเก๊ถอดพิมพ์มันก็จะเบลอๆนะครับจะเบลอๆเบลอหมดทุกส่วนแหละดูมือดูมือ ของเก๊นี่ใช้ฉีดเอานะพวกเรา ใช้ฉีดนะ ใช้กรรมวิธีการฉีดแบบพระสมัยใหม่เพราะฉะนั้นนะรอยตะไบอะไรพวกนี้พอถอดไปแล้วเนี่ยรอยตะไบมันก็จะไม่เป็นอย่างเงี้ย จะไม่คมเป็นร่องเป็นร่องแบบเนี้ย จะไม่คมเป็นร่องเป็นร่องแบบนี้ จะยับยับ จะยับเยินยับเยินนะครับ นี่อย่างนี้นะครับนี่ศิลปะเชิงช่าง เห็นไหมครับ พิมพ์นี่แกะลึกแม่พิมพ์เนี่ยแกะลึก นี่แม่พิมพ์แกะลึก อธิบายในคลิปที่แล้วนะย้อนกลับไปดูนะพวกเราดูซ้ำๆนะครับ ไม่ต้องไปจำตำหนิพิมพ์ให้มากแต่จำได้ก็ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะ ดูซอกแขนพวกเราเห็นไหม ซอกแขนเนี่ยพระแท้เป็นแบบนี้นะ เนี่ยซอกเนี้ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูอีกองค์เนี่ยซอกอย่างเงี้ยเข้าไปเนี่ย คือซอกเป็นซอกลึกเข้าไปเลยอย่างเงี้ย แม่พิมพ์เป็นอย่างนี้แล้วต้องเป็นหุ่นเทียนกดออกมาจึงจะสามารถทำเป็นแบบนี้ได้นะครับแล้วบางครั้งเนี่ยช่างก็จะมีการปาดแต่ง นะครับนี่ก็น่าจะปาดแต่งนะเนี่ย นะครับตั้งแต่ซอกรักแร้ลงมานี่ปาดแต่งนะเห็นมีรอยอยู่นะ มีร่องรอยปาดแต่งนะครับนี่ตรงซอกนี่ก็ปาดแต่งใช้ปาดแต่งเอานะครับพระเก๊เนี่ยอย่างเงี้ยถอดพิมพ์อย่างนี้ทั้งองค์ก็จะเบลอๆนะครับไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ศิลปะเชิงช่าง นะ ศิลปะเชิงช่างดูอีกองค์นี้ที่ผมอยากให้พวกเราดู ดูส่วนอื่นก่อนดูส่วนอื่นก่อน นะซอกแขนใช่ไหมซอกแขน ซอกแขนลึก มีการปาดแต่งหุ่นเทียนนะครับ เป็นอย่างนี้ ดูข้างนี้ นี่ข้างนี้ก็แต่งหุ่นเทียนนะครับ แขนข้างนี้เนี่ยซอกแขนต้นแขนเนี่ย จากไหล่ลงมาเนี่ยมีการ ปาดแต่งนี่ก็ปาดแต่งเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับพวกเราเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะตรงนี้ที่ผมคิดว่าน่าจะเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะในวันนี้นะในคลิปนี้นะ พวกเราครับดูตรงนี้นะตรงนี้จะมีรอยแตกนะ ตรงนี้แตกเลย นะครับ ดูก่อน เห็นไหมครับตั้งแต่ปลายสังคติเนี่ย แตกลงไปจนถึง พับข้อศอกเนี่ยแตกอย่างเงี้ยเนี่ยแตก ถ้าเจอแบบนี้นี่ดูง่ายเลยนะนี่พระแท้เลยนะ เจออย่างนี้ที่แท้เลยนะครับแบบนี้นะ แท้เลยนอกจากโลหะนี่เหลืองอมเขียวแห้งๆแล้ว ศิลปะเชิงช่างถูกต้องแล้วมีรอยแตกแบบนี้นี่จุดจ่ายตังเลย จุดจ่ายตังเลยเนี่ย เหตุผลที่แตกก็เป็นเพราะว่า มาจากการเย็นตัวของโลหะที่ไม่เท่ากันจากโลหะหลายๆชนิดนะครับ ที่ผสมอยู่ในเบ้านี่แหละ คือสมัยโบราณเนี่ย แค่โลหะหลอมหรือเห็นว่าเหลวๆแล้วก็เทเบ้าเลย นะครับแต่ว่าโลหะบางอย่างมันยังหลอมละลายได้ไม่เต็มที่บางอย่างก็หลอมละลายไปตั้งแต่แรก นะครับแล้วการเย็นตัวก็ไม่เท่ากัน ทีนี้เนี่ยร่องแตกแบบนี้เกิดจากการเย็นตัว ค่อนข้างที่จะรุนแรง เนี่ยเย็นตัวแบบเย็นฟึบแล้วก็ฉีกออกไปเลยแยกตัวออกเลยจึงเกิดเป็นรอยอย่างเงี้ยรอยปริแตกแบบนี้อย่างนี้นี่แท้เลยนะ ครับ อย่างนี้นี่แท้เลยนะ ดูเราดู จุดอื่นไม่มีมีจุดนี้แหละนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ยนะครับ พิจารณาส่วนอื่นเรียบร้อยแล้วพอเจอแบบนี้ก็จุดจ่ายตังเลย นะครับจุดจ่ายตังแต่ว่าไม่ได้เป็นทุกองค์หรอกนะครับ ไม่ได้เป็นทุกองค์เราก็ต้องพิจารณาจากส่วนอื่นๆ เดี๋ยวนี้ดูพระต้องดูให้ครบถ้วนนะ ให้เหมือนสมัยก่อนเนี่ยดูแวบเดียวได้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ละ เซียน ใหญ่เซียนกลางเซียนเล็กเซียน อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้ไม่กล้าดูแป๊บเดียวแล้วก็ต้องส่องต้องดูนะ ป้องกันการผิดพลาดเพราะเก๊เดี๋ยวนี้ขยันทำนะครับเก๊มันขยันทำมาดู เน้นที่รอยแตกเนี่ยรอยแตก ดูรอยแตกอย่างนี้แท้เลย นะครับ รอยฉลากไม่มีนะตรงนี้ ไม่มีรอยสลาก มีเม็ดหูดเนี่ยอย่างนี้นี่เม็ดหูด เม็ดหูดเนื้อเกินเป็นเม็ดเม็ดเนี่ยตุ่มๆขึ้นมาเนี่ยนะครับเม็ดหูดในธรรมชาติของการหล่อ เป็นแบบนี้สององค์เหมือนกันสององค์ เหมือนกัน เหมือนกัน เห็นไหม นะครับ ช่อชนวน พวกเรา จำลักษณะตรงข้างๆช่อชนวนไว้นะ มักจะเจอว่าเป็นแบบนี้นะยกเว้นว่าอย่างเงี้ย โดนตะไบลึกอ่ะ แต่ตรงเนี้ยช่อชนวนอยู่นี้ช่อชนวนอยู่นี้ แต่ก็ยังมาเกิดตรงนี้เนี่ยมาเกิดตรงนี้ นี่ครับ ตรงข้างๆช่อชนวนมักจะเกิดแบบเนี้ยคือเทแล้วไม่เต็มอ่ะแล้วมาเดือดเดือดมาเดือดเดือดอยู่ตรงนี้อยู่ข้างๆเนี่ยอย่างเงี้ยเทขึ้นมาไม่เต็มมักจะเป็นแบบนี้นะหลวงพ่อเงินก็อย่างนี้นะครับ พระที่ต่อช่อชนวนนะมักจะเป็นแบบนี้นะมักจะนะ มักจะ ต้องเหลือร่องรอยให้เห็นเสมออย่างเงี้ย ข้างๆเนี่ยแล้วถึงเป็นรอยช่อแล้วก็รอย ตะไบ นะครับ โอเควันนี้สั้นๆ อยากให้ดูรอยแตกแค่นี้แหละ เนี่ยครับพวกเรารอยแตกเนี่ยอย่างนี้นะครับเก๊ทำไม่ได้นะ เก๊ทำไม่ได้ ทำไม่ได้เพราะว่านี่คือธรรมชาติ นะครับ รอยแตกอย่างนี้ โอเคขอบคุณพวกเราครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันย้ำอีกทีนะครับพวกเราดูคลิปซ้ำๆนะไม่ต้องพยายามไปจำตำหนิอะไรมากนะ ดูซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยเดี๋ยวจำเข้าไปในระบบความจำของสมองเองแหละ นะครับผมก็ใช้วิธีนี้สมัยก่อนก็ใช้อ่านหนังสือก็อ่านซ้ำๆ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 ไม่เข้าใจก็อ่านใหม่ไม่เข้าใจก็อ่านใหม่ก็แบบนี้นะครับ นี่ครับพูดเรื่องนี้นิดนึงกล้ามหน้าอกเห็นไหมพวกเรานี่กล้ามหน้าอกนะ ละเลยซะละ ของเก๊นี่เวลาถอดเนี่ยถอดแล้วกล้ามหน้าอกนี่แฟบเลยนะ ผมเห็นแล้วนะแฟบเลย <laughs> พระถอดอ่ะ กล้ามหน้าอกนี่แฟบเลยนิดเดียวเลยโอ้โหแล้วก็เสีย ทรงนี่เสียทรงเสียสูเลยอ่ะ นะครับกล้ามต้องเป็นกล้ามอย่างนี้นะครับเนี่ยกล้ามหน้าอกในกล้ามเป็นกล้ามเลยนะครับนี่สำคัญนะ กล้ามหน้าอกเห็นไหมครับ ดูอย่างนี้ดีกว่าเนี่ย เห็นไหมครับ กล้ามเป็นมัดๆเลยกล้ามหน้าอกเนี่ยกล้ามเป็นมัดๆเลยนะครับกล้ามเป็นมัดเลย ของเก๊เวลาถอดเสร็จแล้วเนี่ยสังฆาตินี่ก็จะบางแล้วก็เบลอนะครับกล้ามหน้าอกจะหดเล็กลงเหลือนิดเดียว นะครับทุกอย่างจะมนมนเบลอเบลอ นะครับไม่ตึงแบบนี้ไม่ตึงแบบนี้ พระทั้งองค์จะไม่มีอาการตึงแบบนี้ เก๊มันจะมนมนเบลอเบลอ อ้าวนะครับโอเค ขอบคุณทุกคนครับดูคลิปซ้ำๆนะเดี๋ยวก็เก่งเอง ขอบคุณมากเดี๋ยววันนี้สวัสดีไปก่อนครับ